ร้านค้าเปิดแล้ว แอดสุเทพลงหรือยังเนาะนะคะแอดสุเทพไปไหนเนาะนี่นะคะ ด้านหลังของหนูนาก็คือบ้านนอกดาวนะคะหมู่บ้านนอกดาวหมู่บ้าน เอฟ ซี พอโตนะคะ นี่ค่ะอยู่ฝั่งสวนยางตรงข้ามกับนาลุงพลนะคะ มีร้านค้า เชิญแวะมาสนับสนุนร้านค้าสามปอได้นะคะ อาหารตามสั่งตามสั่งก๋วยเตี๋ยว นะคะ แล้วก็มีตำถาดนะคะ มีกะเพราถาด เนี่ยมีหลายอย่างนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้ก๋วยเตี๋ยวก็หมดทุกวันนะคะ ส้มตำนะคะ ก็ อุ้ยขายดีนะคะ ขายดีนะคะ ก็กินกัน กินกันหมดไว้ปิดไว้นะเปิดเช้า <laughs> หมด เปิดเช้าเอ้าน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวตามแม่มาน้องเปรี้ยวอยากไปเล่นมากเลยนะคะเมื่อเช้าเมื่อคืนไม่ได้ปล่อยเนาะเมื่อเช้าตู่ปล่อยขาวก่อน ปล่อยขาวหรือปล่อยหนูดีก่อนนะคะ ไม่ได้ปล่อยเปรี้ยว พอสายมาก็ปล่อยเปรี้ยวนะคะ <laughs> หนูนาตื่นตื่นแล้วเตรียมตัวค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณพี่บุญน้องสวัสดีค่ะ เจ้ามากให้ เจ้าจากอังกฤษอ๋อคุณดาวเรืองจากอังกฤษนะคะ โอ้ลงท้ายด้วยงองูนะคะ ลงท้ายด้วยตัวจีหนูนาก็เลยรู้ว่าเป็นพี่บุญน้องขอขอขออภัยเด้อค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ สวยๆไปนาลุงพลกันนะคะ ทุกๆเช้า ตื่นมาราศีอยู่ที่หน้านะคะ ก็เลยดูแลหน้าตาก่อนแล้วค่อยมา เพราะฉะนั้นมันจะยาวเนาะ ยาวหักยาวแล้ว <laughs> หักยาวแล้วเราจะไม่สวยนะคะ <laughs> เอฟ ซี มาแต่เช้าเราจะได้เห็นเราสวยๆ ทักทายค่ะ คุณสมศรีพุ่มชัยนะคะ จากทางอังกฤษ คุณพี่ดาวเรือง ดาวรุ่งนะคะ ดาวรุ่งขออภัยด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้ก็ เดินผ่าน เดินผ่านบ้านออกจากบ้านตัวเองนะคะ หลังสีเขียวเนาะนี่นะคะ จากนอกดาวหมู่บ้านนอกดาวมา ผ่านร้านค้ามานะคะ แล้วก็จะมาผ่าน อ่าบ้านพี่แหม่มนะคะ ตื่นเช้าเลยหนูนาขอบคุณค่ะเอาพี่พี่นิกกับนมเปรี้ยวมา มาลุกมาหลบรถเปรี้ยวเปรี้ยวนิกอืม พี่นิกกับนมเปรี้ยว ลูกพี่ลูกพี่อ่าลูกพี่มาหาน้อง มาหาน้อง หานมเปรี้ยวนะคะ นี่พี่นิกกับนมเปรี้ยว เดินผ่านมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปถึงนาลุงนะคะ จริงๆก็อยากจะมาช่วยแต่เช้าเนาะเพราะว่าแม่เจ้ยไม่อยู่เนาะค่ะ แม่เจ้ยไป แม่เจ้ยไปไปบ้านเนาะแต่ว่าหนูนาไม่สบายเนาะ โอ้ ลืม หนูนาไม่สบายก็เลย ไม่มีอะไรแม่ปังแม่มือเปล่ามือเปล่าลูก พี่นิกมาลูกพี่มาหนูนาไม่สบายก็เลย ก็เลยก็เลยทำได้เท่าที่ทำได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้สบายดีก่อนนะคะ ยังไงก็ช่วยกันเนาะ ช่วยกันยังมีเวลาอีกเยอะค่ะ ยังมีเวลาอีกเยอะ มีเวลาอีกเยอะเยอะอยู่นะคะ ที่จะช่วยเหลือกัน ขอบพระคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมในช่อง YouTube แม่นกเปรี้ยวน่ารักค่ะ อยู่ที่สวนยางนะคะเอาเดินออกมาจากสวนยางบ้านพัก จะไปนาลุงนะคะ จะไปนาลุงพลป้าแตนนะคะ ไปทำเวร พาพี่น้องไปชมนะคะ ชมอะไรสวยๆงามๆที่นาลุงมีเยอะมากเลยนะคะ มีเยอะมากก็ที่เห็นเห็นก็ศาลพระพรหมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมากเลยนะลุงทุ่มเทยูทูบเบอร์ทุ่มเทช่างตั้มและพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ทุ่มเทมากศาลพระพรหม นะกำลังทำแล้วก็สวยนะคะ ตื่นเช้าค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ เนี่ยทำใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เอ่อทำเสานะคะ เมื่อวานนี้ทำเสา <laughs> เดินเลยบ้านพี่เหมียมมาก่อนนะคะ <laughs> ทักทายสวัสดีค่ะ ไปดูนะคะ ศาลพระพรหมสวยๆนะคะ <laughs> ต้องหันหน้าใส่ตัวเองค่ะ เพราะว่าเวลาเดินกล้องมันจะสั่น กล้องมันจะสั่นเนาะทีนี้ต้องให้หน้าหันหน้ามาหาหนูนานะคะ ถ้าหันหน้าไปข้างหน้าท่านจะเวียนหัวนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะหนูนาก็อยากพามาชม ตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ แต่ว่า ต้องทำหลายอย่าง นะภารกิจตัวเองค่ะส่วนตัว ตื่นหกโมงนะคะ ตื่นตีห้าแล้วก็นอนต่อ นะตื่นตีสี่ก็หนาวนะคะ <laughs> หนาวมากเลยขอบคุณค่ะคุณดาวเรืองนะคะ แม่นมเปรี้ยวสวย ขอบคุณค่ะ <laughs> หนูนาก็หน้าลาวๆคุณลินลิน เอฟ ซี พอตอสวัสดีค่ะ ขอบคุณแอดพี่เพชรมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เสานะคะ ขึ้นเสาแล้วอู้ยสวยจังเลยนะคะ นี่ สวยมากเลยนี่ศาลตาคุณยาย นี่ค่ะ ขึ้นเสาแล้ว สวยมากเลยค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยขึ้นเสาแล้วนะคะ สวยค่ะ สวยสวย ทั้งสี่เลยนะคะ ทั้งสี่เสาเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ